ตอนนี้เราอยู่ที่วังจักรพงษ์นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูงานเขามีการจัดงานไว้ แรกลงทะเบียนก่อนค่ะ
เป็นน้ำสมุนไพรไม่แน่ใจว่าเมนูอะไรอะค่ะ
แล้วก็มีอาหาร
มีอาหารจะขายแยกนะคะ
อาหารอร่อยไหมคะ
ได้มาแล้วนะคะ บัตรเข้างานวินเทจอะไรนะ antique
แล้วบ้านเออวังบ้านจักรพงษ์นะครับ
วันวัดจักรพงษ์นะคะ
โอกนานๆจะได้เออมีโอกาสเข้ามาชมงานนี้นะครับก็จะเป็นงานที่ขายของวินเทจในบรรยากาศของวังจักรพงษ์ซึ่งเป็นวังเก่าแก่นานๆวังจักรพงษ์จะเปิดให้คนเข้าชมนะครับเราก็ได้มีโอกาสมาเข้าชมแล้วก็ดูบรรยากาศงานนะครับบรรยากาศงาน
ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้แขกรับเชิญพิเศษนะคะ
พี่โอ
พี่โอนะคะ คนสวย
ตรงนี้ค่ะเป็นซุ้มสอยดาวนะคะ ของได้ทุกคนค่ะ หนังสือคนละเล่มติดมือไป่
นี
เริ่ม
เราเจอคนถูกแล้ว
นะคะ เดินผ่านไปค่ะ นี่ค่ะเงินค่ะ handmade ค่ะตู้เงินหาได้ที่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะ
อ๋อ
แต่คนขายเป็นฝรั่งค่ะ
โอ้
ใช่ใช่แล้วของก็จะเป็นของหายากโปรดสังเกตนะคะ
ใช่
จะเป็นงาน handmade ทั้งหมด
ที่สังเกต เป็นฝีมือคนไทยแต่แบบเออเป็นของฝรั่ง
ใช่แล้วนั่นก็จะเป็นหมวกที่เป็นสีเข้าชุดกับชุดที่พี่ใส่มา
อืม
อันนั้นถ้าเราจะไปโฆษณาไปจ้าง อันนี้คืออะไรไม่รู้
antique ของเก่าแก่โบราณนะ เออ อยากกินมากข้าวส่งข้าวซอย อ๋อไปไหนแล้วล่ะท่านอาจารย์อาจ
ท่านอาจารย์
อยู่ได้ถึงสิบเก้านาฬิกาเขาจะมีไฟให้ชมค่ะอืม
โอ้เลิศค่ะ
ไปกินข้าวซอยกันนะคะ
มา
ไปรับดีแล้วก็ไปนั่ง
เดินชมโอนี้ก็จะเป็นบูธขายของวินเทจต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อพระพุทธรูปปั้นนะครับเอ่อ ที่วังจักรพงษ์นะครับเป็นศาลาสวยๆนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปยืนให้ดู เป็นศาลาที่แบบเก๋ๆนะครับ ตรงนี้เออ
ค่ะรูปปั้นของใครคะรัชกาลที่เท่าไหร่คะ
เออเป็นท่านจักรพงศ์ครับอ่าท่านจุลจักรพงศ์ ซึ่งเป็นเอ่อ พระญาติของคุณฮิวโก้นะครับ นี่ก็เป็นเอ่อของเก่าของโบราณ ได้โอหิวใช่ไหม อ่า
ป้าเจ๊โอหิวป้าเราก็หิวเหมือนกัน นี่ไงของเครื่องเงินที่สมาคมแบบโปรดปรานนะคะ นี่เครื่องเงิน สมาคมอันนี้บัตรของใครบ้างอะ
ของมึงกับของกู
เออ กลัวนึกว่ายังไม่ได้เอา
Uh, Miss, where are you from?
Where you from
Oh, wow.
ฮาวาย มีทุกคนค่ะ ค่ะเพื่อนๆกำลังเดินนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ ภายในวังนะคะ สวย
ดีค่ะ สวยโอ้สวยมาก
อืมข้าวซอยน่าทานมาก
เอาไหม อยากกินว่า เอาป่ะจะไม่แพงไม่ต่างอะไรก่อนนะ เดี๋ยวก็ไป ชอบจริงก็มารี
Welcome drink
ถ่ายรูปกับแบบคอนเร
ผมเจี๊ยบนะครับผมไม่ใช่เป็นเจี๊ยบครับ ทุกคนขอคูปองสอง
ว่า สองแถมหนึ่งหรือเปล่า
<laughs>
อืม อยู่วันนี้มานานหรือยัง
อ๋อนี่เป็น มาช่วยมาช่วยพี่สาวใช่
อ๋อไปแคทเทอรี่
อ๋อแล้วว่างๆทำอะไรคะ
ทำงานประจำครับผม
อ๋อดีจัง
ค่ะแต่จะตกจะถามเบื่อเธอ แถวไหนคะ
อะไรนะครับ
ทำแถวไหนคะ
ทำผมทำร้านอาหารครับเป็นเด็กเสิร์ฟ
อ๋อ เป็นเจ้าของร้าน
เป็นเด็กพนักงานเฉยๆเป็นเจ้าของร้านได้ผมก็อยากเป็นเหมือนกันนะครับ
โอ้จริงเหรอครับ เอาเหรอ ร้านอยู่ที่ไหนครับ
ขาดคน support อยู่นะครับ
อ๋อจริงเหรอ
เออจริงเอาแลกไลน์หนูเร็ว
อ่ะกุมารีเร็ว
แลกไลน์คน support
<laughs> อยาก
ทำทำอยู่ที่เอ็มโพเทียครับผม
อะไรนะ
เอ็มโพเทีย
เอ็มควอเทีย
อ๋อเอ็มควอเทีย
ที่อยู่ที่
ร้านร้านนารานะครับผม
อ๋อ
สุขุมวิทวิสิตได้
ไม่ทำไมรู้อะครับ
วิสิตได้
พี่ทำงานส่วนนั้นพี่แต่พี่อยู่เอกมัย
เป็นไงคะรสชาติ
ดีไหมคะ
อร่อยอร่อยเหมือนคนยื่นให้เลยค่ะแทนไปค่ะ
ใน อ่ะแฟนเลย
อร่อยจริงหรือเปล่า
อร่อยจริงค่ะ
รู้ได้ไงครับว่าเหมือนคนที่ให้
เอ้ เอาลง YouTube นะเนี่ย
ไหนดูดหมดแล้วเออเติมได้ไหมครับ
ไปถ่ายรูป ไปกินข้าวหน้า
แกะให้หน่อยแกะให้หน่อย
ถ้าน่ารักขนาดนี้ก็เติมฟรีได้
นี่โอ้ย
โอ้ยจริงหรือเปล่าใจ
มาหาได้ทุกวัน
มือสั่นแล้วนะเนี่ย
มาหาได้ทุกวัน
ขอบคุณนะครับ
แม่
เนี่ย
รสชาติเป็นไงคะท่านอาจารย์
จีบฟรีเนี่ยจีบฟรี
เดี๋ยวเรามาชิม Welcome Drink กันนะคะ
เดี๋ยวความดริงอร่อยไหมครับนี่ตรงนี้ก็ได้นะนี่นะ
เป็นน้ำกระเจี๊ยบ
นี่มันมีขยะ
อันนี้คือนั่งได้ไหมครับ ได้ครับ เห็นเอาไอ้นี่วางไว้
สดชื่น
สวยไหม ถ่ายรูปไหม
นี่ถ่ายตรงนี้ให้น้องหน่อย
อาจจะแนะนำมุม เก้าอี้ที่นั่งแล้วถือถ้วยเหรอ
นู่น เห็นไกลๆไหมคะ ตรงนั้นคือวัดอรุณ ผมว่าให้ดูเลยวังจักรพงษ์ จักรพงษ์วิลล่า